นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สอง นะครับ ซึ่งในภาคเรียนนี้จะได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Microsoft Visual Basic เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าใช้งานได้ สอง ทางก็คือ หนึ่ง บนหน้าจอนะครับ จะมีคำว่า Microsoft Visual Basic หกจุดศูนย์ อยู่นะครับ อันนี้ในกรณีที่มีไอคอนอยู่บนหน้าจอสามารถใช้งานได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งไปที่ Start เลือก All Program มองหาคำว่า Microsoft Visual Studio หกจุดศูนย์ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าใช้งานได้เหมือนกัน อ่า ณ ตอนนี้ให้เราเข้าวิธีใดก็ได้นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาโปรแกรมจะถามเราว่าท่านจะใช้งานหรือสร้างโปรเจกต์ครั้งนี้ด้วยรูปแบบใด หรือเป็นรูปแบบใด ตอนนี้ให้เราเลือกเป็น Standard อี เอ็กซ์ อี จากนั้นเลือกคำว่า Open ครับ นี่คือส่วนประกอบของหน้าจอโปรแกรมของ Visual Basic ส่วนด้านบนคือเมนูนะครับ ส่วนต่อไปก็คือคำสั่งที่มักใช้บ่อยๆนะครับ ส่วนที่สามอันนี้เป็นส่วนของ Control ทั้งหมด หรือ Component ที่เราจะนำมาสร้างโปรแกรมกันนะครับ ส่วนที่สี่ ตรงนี้เป็นหน้าดีไซน์ที่เราจะใช้ในการออกแบบว่าจะวาง Object หรือวางองค์ประกอบของปุ่มของ Label ไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนที่ห้าเป็น Project Explorer นะครับ เอาไว้ดูว่าในโปรแกรมของเรามีกี่ฟอร์มนะครับ ต่อไปส่วนสุดท้ายตรงนี้ ซึ่งว่าเป็นส่วนที่มักเกี่ยวข้องกับพวกเรามากก็คือ Property นะครับ ตรงนี้จะใช้ในการจัดการคุณสมบัติของแต่ละ Object